เดี๋ยวขอที่มีทิชชู่หน่อยไหมคะ ขอซับให้ปอนิดหนึ่ง
และและหนิมล่ะครับ
ไอ้นะคะ
ไม่ดูแลหนิมนิดนึงเหรอครับ
ไม่ดูแลหนิมค่ะ <laughs> เล่นหนิมโอเค
หนิมให้นั่งมันไปอย่างนี้นะ
โอเคเลยเมื่อกี้เป็นโชว์ที่สนุกสนานมากๆเลยอ่ะ
โอเค คือคือสองเพลงที่เล่นมาสามเพลงที่เล่นมาในร้องตามมาได้หมดเลยเนาะ
เออ ถูกต้องแล้วพอสองคนนี้มามาคู่กันมันเหมือนแบบคูณความสนุกคูณสองเข้าไป เป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับหลังจากที่ได้มาคู่กันในซิงเกิลนี้
หลังจากที่มาหมุนติ้วเนี่ย
ก็ดีครับดี
ก็ดีค่ะแฟนๆก็ชอบแล้วก็เรียกร้องให้แบบมีเพลงคู่เพลงใหม่อีกอะไรอย่าง
ใช่ใช่
อ่
เงี้ย
ครับก็ต่างต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเวลาไปก็จะมีแบบเด็กน้อยมาแบบ
า โอ้โห
หน้าเวที
ขอแบบขอรักหมุนติ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าถ้าไม่ร้องเขาก็โกรธอะไรเงี้ยฮะ
โกรธเนาะเพราะเขาอยากเต้นเนาะ
ใช่ใช่
ใช
ใช่ใช่
โอ้
่
เออดีนะแล้วก็พวกแบบว่ายอดวิวใน
โหภาพมันสวย
YouTube นี่ก็เยอะนะยี่สิบ
ค่ะ
กว่าล้านวิวอยู่นะเพลงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนกระปิดกระปอยนี่เมื่อกี้เข้าไปดู ห้าสิบ
เออ
กว่าล้านวิวอะ
ฮะ
เออสุดยอด
ผมดูเองก็ สี่สิบเก้า ล้านวิวฮะ
โอ้โห
นั่งปั่นอยู่บ้านนะ
ดู ดูอย่างเยอะเลยนะคะ
หลังๆก็ไม่ค่อยเห็นปอไปโชว์ที่ข้างนอกเท่าไหร่นะฮะเพราะนั่งปั่นกด
นั่ง refresh อยู่
refresh อยู่เนี่ย
มีกี่เครื่องก็เปิดหมดเลยนะคะ
ดีมากเลย <laughs> โอเค
เดี๋ยวเขาเชื่อนะเนี่ยพูดเยอะๆเนี่ย
ไม่จริงๆแฟนคลับเขาเยอะมากเห็นไหมวันนี้มาเชียร์กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ
นั่นคืออะไรครับ ป้ายไฟเหรอครับ หรืออะไรครับ
ไปนี่พยายาม present มากเลยนะเนี่ย
ไอ้นะเลยนะเขียนว่าอะไรคะ
เขียนว่าอะไร
อ๋อ
เอ
ติ่งปอ
ติ่งปอ
อ๋
อติง
น้องปอน้องปอเขามีเพลง
อ
บอก
ใหม่
เพลงใหม่ชื่อ
ติ่งปอเอ เอฟ หนึ่ง
อ๋อ
เจ็ดค่ะคุณพี่
เจ็ดครับเจ็ด
เอาโอเคนะในฐานะที่ทั้งสองท่านเนี่ยก็ผ่านการประกวดมาก่อนเนาะตอนนั้นเป็น
ค่ะ
ครับผม
เวทีเอ เอฟ นะคะก็อยากจะให้ฝากอะไรถึงน้องๆที่เข้าประกวดวันนี้สักหน่อยละกันค่ะ
อืม
ก็เต็มที่นะครับผมเรามีโอกาสไม่เยอะนะครับที่จะได้ทำอะไรที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าการที่แค่เรากล้าเข้ามาประกวดเนี่ยมันก็เหมือนเรากล้าที่ทำอะไรที่เราชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
พยายามเต็มที่ให้สุดทางของเราอะไรเงี้ยครับสักวันมันต้องมีที่ให้เรายืนแน่นอนครับ
สุดยอดค่ะ
อืม อ่ะคุณหญิงครับ
ส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนตั้งใจกันอยู่แล้วล่ะแล้วก็ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้นี่เรียกว่าทุกคนต้องสุดยอดแน่ๆก็ขอให้กำลังใจแล้วก็อวยพรแล้วกันนะคะขอให้น้องๆทุกคนโชคดีแล้วก็ขอให้ก้าวเข้าไปสู่วงการบันเทิงได้อย่างภาคภูมิใจ
ครับ
อืม
ครับผมขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ ปอแล้วก็หนิมนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณทั้งสองคนนะครับ
ขอบท่านมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นคำแนะนำดีๆนะ
ใช่
ง่ายๆ เรียบง่าย แต่ว่ามันมันถูกต้องเลยเนาะ
แล้วมันใช้ได้จริงอ่ะคุณพี่
อ่า ต้องแบบว่าเต็มที่ไหนๆเราขึ้นมายืนตรง